งานนี้มีงงครับคนดูเมื่อพี่ปีเตอร์เนี่ยไปเจอตอรอเน็ต ping รถวาร์ปบัมยางล่องหน จนพี่ปีเตอร์เนี่ยต้องถามกับตอรอว่า
ไอ้ยลวดไหวเปล่าลวดไหวเปล่า
ไหวไหวไหวเอาเลย
ไอ้ยลวดไหวเปล่ารถอย่างวาร์ปเลยอ่ะไหวไหมเนี่ย
และเคสนี้มันจะจบยังไงวะเนี่ยไปติดตามชมได้เลยครับที่นี่แบ็คทาวคือต้องย้อนเล่าเรื่องแบบนี้ก่อนนะครับทุกคนคือพี่เนี่ยก็ไปจกปูนที่ตึกลานจอดรถตามปกตินี่แหละจนตรอท่านหนึ่งโผล่มารับเคสแต่พี่เนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่ารถตรอคันนี้มันมีท่าทีแปลกๆเหมือนรถเนี่ยมันจะว้าไปว้ามาครับแต่เพื่อเพิ่มความคมชัดว่าตรอคันนี้เน็ตเขาก่ำจริงๆนะครับเราก็เลยต้องไปล้อหลอกใกล้ๆหน่อยมันจะได้เห็นชัดๆเว้ย
A few moments later.
เฮ้ยเดี๋ยวกูหาตรอคนเมื่อกี้ก่อนมันอยู่ไหนวะได้ยินเสียงหวอแวบๆอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วฮัลโหลลวดเฮ้ยคันนี้ปะนี่ <laughs> ไอ้นี่ตรอเน็ตวาร์ปดีกว่า
ไอ้ยลวดไหวเปล่าลวดไหวเปล่า
ไหวไหวไหว
ไอ้ยลวดไหวเปล่ารถอย่างวาร์ปเลยอ่ะไหวไหมเนี่ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
ไหวไหวไหว
ไหวจริงปะเนี่ยโกหกประชาชนอย่างนี้ไม่ดีนะเว้ยรถคุณวาร์ปจัดเลยนะรถตำรวจเนี่ยเฮ้ยมึงไหวจริงปะเนี่ย <laughs> ลงไปล้อหลอกหน่อยไปล้อหลอกหน่อยไปแกล้งหน่อยเว้ย
ไม่ไหวเน้นๆเอาชิบหายเลย
เฮ้ยลวดมึงวาร์ปเป็นนารูโตะเลยเนี่ย
ไอ้ลวดทำไมวาร์ปจังอ่ะ
ย่างวะ
เฮ้ยตำรวจมาไล่เร็วๆจะได้เล่น story กันต่อเดี๋ยวเร็วจะได้เหินโอเวอร์โชว์คนดู มาโอ้เบรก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  <laughs> ตำรวจก็วาร์ปรถก็ลื่นโอ้ คุณตำรวจครับอันนี้ ping เท่าไหร่ครับเนี่ยผมอยากรู้เนี่ยโอ้โหจะได้ไล่ไปได้เคสเนี่ยดูเนี่ยเขาวาร์ปไปวาร์ปมาคนดู
เน็ตแม่งก็กาก
<laughs> อันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่กูเหินถอยหลังขึ้นเนี่ย
ลวดไปไหนอยู่นี่ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเมื่อกี้กูตาฝาดหรืออะไรวะทำไมตำรวจกูเห็นตำรวจไต่ขอบไอ้เหี้ย <laughs> มีด้วยเหรอวะเฮ้ยกูไม่เห็นตำรวจตามถนนแล้ว <laughs> และในประเทศแบ็กทาวน์เนี่ยยังนำกิจกรรมใหม่ Domination โดดร่มยึดจุดที่เพิ่งนำมาลงใหม่สดๆร้อนๆถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าเล่นกิจกรรมนี้ลองมาประเทศนี้ได้เลยมีแบบพร้อมลั่น